น้ำตาลไม่ปนมันหวานฟักตาลปน
อันนี้แผนก ลวกถังแผนกเก็บข้าวเก็บของที่เตรียมจะไปขึ้นใหม่ นะครับ นี่อีกขั้นตอนหนึ่งตอนนี้ก็ รู้สึกว่า มัน จะมี 3-4 เตาเรียงกันนะครับมันก็จะเดือด จากเตาที่1ไปเตาที่2เตาที่3เตาที่4นะครับเพราะว่าไฟมันเป็นรางใช่ไหมครับเนาะ ไฟมันเป็นรางยาวไปเลยนะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่พิธีการเคี่ยวอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตาน้ำร้อนเตาทำความสะอาดนะครับ ต้องล้างต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับไม่งั้นก่อน น้ำมะพร้าวที่เขาไปตัดไปจะใส่ภาชนะอย่างนี้มันก็จะเปรี้ยวนะครับ ถ้าใส่ภาชนะไม่สะอาด กระทะ ที่จะต้องเคี่ยวที่จะต้อง ทำนี่ก็ต้องสะอาดนะครับ โอ้ที่นี่นี่หายห่วงเลยครับถูกสุข อนามัยนะครับ ขั้นตอน ไม่ว่าเครื่องไม้เครื่องมือสะอาดหมดครับ จะต้องดูแลกันเป็นอย่างดี ไม่ใช่ทำวันนี้วันเดียวนะครับเขายึดเป็นอาชีพมา ก็ ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ
เราถ้าเราไม่ขายราคานี้
เพราะต้นมะพร้าว ที่นี่มันเยอะมีแต่สวนมะพร้าวนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวยกแล้วเดี๋ยวดูขั้นตอนก่อน
ครับครับ
ยก ท้ายกแรก ชัด คนเที่ยวลูกชาย
อันนี้เจ้าของ
นะ
แม่เขา
อ่า
เจ้าของ
แม่นั่นพ่อครับ
5 วันเอง มันจะไม่ไปทั้งนั้นเลยไม่ได้ไปทั้งทอด ดิเชิญได้เดินลงน้ำหนักมันเยอะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้
นี่ก็เตรียมเขาไว้รองรับ
รอเย็นไง
อ๋อช่วงเย็นเหรอ
บ้านฉันแบบนั้นแหละมันเป็นน้ำที่มันโอ้โห เงินค่าน้ำเท่าไหร่ประมาณ600เอ๊ะน้ำอะไรมันเกินขึ้น
ใช่แน่พอน้ำแห้งแล้ว
ก็ไปแหวกดูแบบนี้ไม่รู้ว่าออก
อันนี้ก็เหลืออีกขั้นตอนนึงกำลังเคี่ยวนะครับ ยังไม่
เดี๋ยวสุดแล้ว
เอื้อเก็บต่อปูแล้ว ผัก ผักลูกผักอะไรมา
ชั่วชีวิต ปีนี้ปีมังกรนั่นใช่ไหม
ฮะ
ปีนี้ปีมังกรใหญ่นะใช่ไหม แต่เราต้องเย็ดใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวจะออกไปนอกแล้ว
อะไร
ทำแค่นี้พอ ทำนอกบ้าน ออกไปนอก
ระยะ